สวัสดีคุณผู้ชมครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ที่มาดูเนี่ย วันนี้เรามาอยู่ในช่อง Max-z Naim นั่นเอง ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่น Tower of Love นั่นเอง ถ้าใครถามลิงก์เนี่ย ลิงก์อ่ะอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะ มา มากระโดดกัน นี่นะ ก็หลังจากที่เราลงคลิปอะไรละ ลงคลิปประมาณแบบทำหน้าปกนะ ลงคลิปหน้าปกใช่ไหมครับ ว่าลงคลิปสอนลงหน้าปกอะไรนั่นแหละนะครับ แล้วเราเนี่ย คือแบบลงสองคลิปเลยนะ คือแบบแนว Tower กันทั้งนั้น แล้วครั้งนี้จะมาเล่น Tower กันอีกนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโหดร้ายมาก เลเซอร์อันนี้เนี่ยโหดร้ายกว่าเพื่อนเลยนะ ใช้สูตรนะ อันกลางนะเฮ้ยเฮ้ยยากนะ อุ้ยแต่อยู่แบบนี้ง่ายนะ อุ้ย เจ้าเดียว คนสองคนนั้นทำไมหัวเล็กแล้วเป็นสีม่วงกับสีฟ้าเนี่ย เออไม่ต้องสนนะอู้แต่เรามีทริคนะกระโดดข้ามแบบนี้ไปเลยนะ แบบนี้เราทำแบบนี้ทุกครั้ง อุ้ยเจอขาวๆแบบนั้นนะทุกคน ไม่ต้องไปสนอะไรเนาะ เพราะมันเป็นเลเซอร์มั้งไม่ตกแล้วเราลองมาลองอันนี้กันบ้างนะคะ เอาไหม ขึ้นมาแบบนี้ก่อนเลยนะ กระโดด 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 ตรงงานนี้แบบนี้เนี่ย เราเคยเล่นแบบนี้ ถ้ายิ่งมีชิปล็อกเนี่ย เราเล่นเล่นเก่งเล่นเก่งขึ้นนะ ลิ้นพันกันทำไมเนี่ย นี่นะ กระโดดคือแบบคุยเจอแล้ว เจอทั้งสองเลย เอ้า คือทุกคนทำไมมันหยิบไม่ได้วะเนี่ย มันไม่ได้อยู่ใน inventory นะ ถ้ารู้ดีเดียวนี่นะครับ มันยังไม่มีเลย อุ้ย นี่มัน อ๋อ ที่ลดเลือด มันหลอกเป็นที่ฮิวอ่ะ เดี๋ยวนะว้าไปแป๊บ ตกนะทุกคน อ๋อ แล้ว คิว แอนด์ เอ เนี่ย ก็จะมาบอกสองข้อนะ ก็คือมีคนถามว่า หนึ่ง เราชื่ออะไรนะ ก็ตามชื่อชื่อช่องเลยนะ แม็กซีนี้ไม่เกี่ยวนะ ชื่อนาอีมนั่นเอง แล้วอายุล่ะครับ ปีนี้ขึ้นสิบเอ็ดปีนะครับ ก็คือเกิดวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนะ สองพันห้าร้อย ห้าสิบสี่ นะครับ ถ้าจำไม่ผิด ไปคำถามต่อไปกันเลย เอ้ย ไม่มีแล้วนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่ยากนะด้านเหลืองอันเนี้ย เอ้ย ก็จำได้นะครับ ว่าอยู่ตรงนี้ ตั้ง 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 ขึ้นมาถึงป่านี้แล้วนะ ตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวชิวชิวเลยนะ เฮ้ย ตรงนี้เนี่ยน่าเสียว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบตกอีกแล้วนะ หุย รอบนี้ เราก็ต้องผ่านนะ อุ้ย เหมือนเป็นด่านด้านนอกต่อนะ จะ เออ อุ้ย แต่ถ้าออกมาได้นี่คือ ถ้าเราลงไปเนี่ย เราเนี่ยจะไม่มีโอกาสเข้าไปได้เลยนะ คือเราต้องรีเซ็ตตัวนะ ถ้าเราเนี่ย ลงตกเนาะ แต่เราเนี่ยก็เข้ามาได้แล้วนะ นี่นะ ง่ายมาก การกระโดดนี้ ดูง่ายมาก แต่ ด่านตรงนี้นี่แหละที่ยากสำหรับเรานะครับ แต่บางคน ง่ายนะครับ ง่ายมากๆเลยนะ คืออะไร ได้ไหมเนี่ย ถ้ามีชิปล็อกเนี่ยเราเก่งนะ ถ้ามีชิปล็อกเนี่ยเราเก่ง เออ คือต้องรีเซ็ตตัวแล้วใช่ไหม ใช่ครับ อ้า <laughs> งิง แง่ กระโดดใหม่นะครับ ขอวาร์ปแป๊บนึงนะ ทุกคนอย่าเพิ่งวาร์ปนะ เราเจอช่องอะไรไม่รู้อะตรงเนี้ย น่าจะไม่รู้นะ ลองไปดูดีไหมนะ ดีไหมนะ ดีไหมนะ โอเคโอเคโอเค ลองไปดูนะครับ เพื่ออาจจะเข้าได้นะ ช่องนี้เนี่ยมันแปลกที่สุดแล้ว อุ๊ย เฮ้ย ทุกคน เจ๋งว่ะ เฮ้ย ทางตรงนี้นี่มัน อุ๊ย อุ๊ย เฮ้ย มีเพื่อนขึ้นบันได อะไรสักอย่าง ทุกคนมันขึ้นไปได้นะ โอ้ บันไดล่องหนน่ะ มันมีแค่ตรงนี้ที่เดียวนะครับ ว้าว ทำไมเราไม่ขึ้นมาตรงนี้ตั้งแต่แรกวันเนี้ย ว่าแต่กระโดดออบบี้ <laughs> เฮ้ยอย่างน้อยกระโดดออบบี้ก็จะฝึกนะคะทุกคน แป๊บนะคัน <laughs> คันต้องเการายะตอนนี้ด้วยเหรอเนี่ยแต่ถ้าเรากระโดดตกลงไปก็จบเลยนะ อุ้ยทุกคนเห็นทางนั้นไหมอะ เนี่ย เอออาจจะเป็นเส้นชัยแต่เราขึ้นมาตรงนี้ดีกว่า อาจจะเป็นที่ให้แบบ อยู่พักมั้ง อู้ว้าว ว้ายตกต่อเอา เสร็จเลยทีนี้ อุ้ยแต่ยังไงก็ใกล้จะถึงแล้วนะคันอีกแล้วคือแบบคัน อะ ทุกคน มาขึ้นไปต่อ เราต้องกระโดดออบบี้ให้ได้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อะได้แหละทุกคน อยู่ ตรงนี้อะเอา น้องไงอะ เอา ตกลงมา น้องไงอะ เอา ทุกคนแป๊บนะขึ้นอยู่ดีๆตกเลยอะทุกคน เดี๋ยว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 วันนี้วันร้ายปะเนี่ยเดี๋ยวเราขึ้นไปใหม่นะแต่ถ้าอยากดูบันไดว่าอยู่ตรงไหนก็ซูมไกลๆทุกคนเนี่ยจะเจออะไรสีม่วงๆนะครับมันเป็นบันไดนะแต่ถ้าใกล้ถึงแล้วเนี่ยทุกคนเนี่ยรีบซูมเลยนะเดี๋ยวทุกคนเนี่ยจะตกเอา นี่นี่นี่แบบนี้เลย กระโดด อย่าขึ้นสุดนะคะ ต่อไปเนี่ยเลือกทางสัก ทางหนึ่ง อันนี้ปะ อาจจะใช่ อีเสียวไปหมดแล้วเนี่ย ก็คือทุกอย่างลังหนมันก็ไม่สามารถดูได้นะ ไอ้ตก ไม่ใช่นะ อุ้ยแต่เรามาถึงด่านนี้แล้วนะ จ้ะ จริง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  ก็แสดงว่าต้องเป็นแดงอย่างเดียวแน่ๆเลย ต่อไปตรงนี้ไม่มีชิปล็อกมันยาก นะทุกคน ตกฮะ ตกเสร็จเรียบร้อยแล้วฮะ อุ้ยแต่มันไม่ตกใช่ไหมเนี่ยเออ ดีไปไหนละ จ้ะ จ้ะ ข้ามนะ นะเข้าได้นะ อุ้ยมันเข้าได้จริงๆด้วย นะทุกคน อุ้ยสีขาว อุ้ยได้เจ็บนะว้าไปแป๊บ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเหยียบบนป้ายนะนี่ อุ้ยเหยียบสีแดงอ๋อเพื่อนนำทางไปเลยอ๋อตรงนี้สีขาวนะครับเกือบหลงกลไปแล้ว อุ้ยตามเพื่อนไปแล้วนะ Love มันเขียนนะว่า love ไป เกือบตกใกล้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ก็ยากมากๆสำหรับด่านนี้นะ คือยากมากมากเลย นี่นี่นี่ นี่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 อุ้ยแต่ถ้ามองตรงเงานะมันจะอยู่ตรงนั้น ยากยาก ยากมาก ติ้ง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  หนึ่ง ว้ายตก ตายนะทุกคนตก ตายแล้วนะทุกคนตาย หาเรื่องตกฟ้าอีกแล้วเรา <laughs> หาเรื่องตกฟ้าทุกคน อุ้ยแต่ถ้าจำไม่ผิดนะนะ ทุกคนลองไปตรงโซนนู้นไหม น่าจะดีนะครับ อุ้ย เพื่อนกลับมาน่าจะไม่มีอะไรดีแหละแต่เราลองไปนะ อุ้ยคือแบบเส้นทางยากมากๆคือแบบมันล่องหนไง ติ๊งติ๊งติ๊งอ๋อมันเป็นแค่ที่นั่งนะทุกคน มันคือแบบเอาไว้เซลฟี่แบบเราลอยอะไรพวกนี้นะ อ๋อ speed ด้วยอ่ะ อุ้ย มองตัวเองแล้วเป็นแบบนี้เฉย อย่างเนี้ย ว่าไปยุย ก็แค่นี้นะมันไปไปไปตกมา ก็ใครชอบลิงก์ใครชอบแบบนี้เนี่ย เราเนี่ยจะแปะลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะบ๊ายบาย